โปรแกรมจิตเศรษฐีพันล้าน คุณกำลังนั่งนับเงินพันล้านอยู่ณขณะนี้ จงจินตนาการว่าขณะนี้คุณจะนั่งนับเงินพันล้านอยู่ที่ไหน อยู่กับใคร สถานที่มันคืออะไร และคุณนับเงินเป็นเพื่อนเล่นทุกๆวัน สำหรับฉัน เงินหาง่ายมาก เงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีฉันทุกวัน สำหรับฉัน การหาเงินก้อนใหญ่ เป็นเรื่องง่ายๆสบายๆ ฉันหาเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆสบายๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆสบายๆ และได้รับทุกวัน กระแสเงินสดไหลเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันนับเงินพันล้านทุกวัน เงินล้านเป็นของฉันแล้ว เงินล้านเป็นของฉันแล้ว เงินก้อนใหญ่เป็นของฉันแล้ว เงินมหาศาลทั้งหมดบนโลกใบนี้เป็นของฉันแล้ว ฉันเป็นเจ้าของเงินก้อนใหญ่ ฉันเป็นเจ้านายของเงิน ฉันเป็นผู้ควบคุมเงินตรา ฉันเป็นเทพีแห่งการเงิน เงินล้านเดินทางมาหาฉันทุกวัน สำหรับฉัน การมีเงินก้อนใหญ่เป็นเรื่องง่ายมาก ฉันหาเงินเก่งมาก ลูกค้านำเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันแล้ว ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีทุกวัน ฉันมีเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีทุกวัน ลูกค้าทั่วโลกนำเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันแล้ว ฉันเป็นมิตรแท้กับเงิน ฉันนับเงินทุกวัน เงินก้อนใหญ่เป็นของฉันแล้ว เงินรักฉัน เงินซื่อสัตย์กับฉัน ไม่ว่าฉันจะใช้จ่ายเท่าไหร่ ฉันได้รับคืนมาล้านเท่า แม้แต่ตอนที่ฉันได้รับเงินเท่าไหร่ ก็ได้รับเพิ่มอีกล้านเท่า ไม่ว่าจะใช้จ่ายหรือรับเข้ามา ฉันได้รับเพิ่มขึ้นล้านเท่าทุกที ฉันเป็นคนโปรดของจักรวาล ฉันเสกสร้างเนรมิตเงินก้อนใหญ่เท่าไหร่ก็ได้ จักรวาลฟังคำสั่งของฉัน ฉันต้องการเงินก้อนใหญ่ ฉันก็ได้ทันที ฉันเสกสร้างเงินเท่าไหร่ก็ได้ สำหรับฉัน การมีเงินก้อนใหญ่ เป็นเรื่องที่ดีที่สุดในชีวิต เงินรับใช้ฉัน เงินซื่อสัตย์กับฉัน ฉันดึงดูดเงินทุกวัน ฉันเป็นเจ้าของเงินก้อนใหญ่นี้แล้ว ฉันเป็นเจ้าของเงินก้อนใหญ่นี้แล้ว ฉันมีเงินสดในกระเป๋าตังค์ ฉันมีเงินสดในกระแสบัญชี และเป็นเงินก้อนใหญ่ เงินก้อนใหญ่อัดแน่นในกระเป๋าตังค์ฉัน เงินก้อนใหญ่ อัดแน่นในบัญชีของฉัน ฉันเป็นอัจฉริยะด้านการเงิน ฉันใช้เงิน และหาเงินอย่างชาญฉลาด สำหรับฉัน การหาเงินก้อนใหญ่ใช้เวลาไม่นาน เพราะว่าฉันเป็นคนโปรดของจักรวาล ฉันเสกเงินก้อนใหญ่วันไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ ตอนไหนก็ได้ เพราะฉะนั้น ฉันเสกเงินก้อนใหญ่ได้ทุกวัน ทุกเวลา เงินก้อนใหญ่รับใช้ฉัน เพราะฉันเป็นคนดี มีคุณค่า มีความกตัญญู และมีคุณค่าต่อโลกใบนี้ จักรวาลส่งเงินสดก้อนใหญ่ มาให้ฉันใช้จ่าย ง่ายๆ สบายๆ ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีจากการมีเงินในบัญชีมากมาย ขอบคุณเงินที่เกื้อกูลสนับสนุนฉัน มีเสื้อผ้าดีๆใส่ มีของใช้ดีๆ มีที่ท่องเที่ยวที่ดี มีอาหารที่ดี รวมถึงมีวิถีชีวิตที่ดีด้วย ฉันกับเงินเป็นสิ่งเดียวกัน ฉันกับเงินมีพลังงานสูง ฉันรักเงิน ฉันรักเงิน สำหรับฉัน เงินล้านเป็นเรื่องง่ายมาก ฉันเป็นเศรษฐีพันล้าน ฉันเป็นเศรษฐีพันล้าน สำหรับฉัน การหาเงินเป็นเรื่องง่ายมาก ฉันได้รับเงินล้านทุกวัน ลูกค้านำเงินก้อนใหญ่ มาเข้าบัญชีฉันแล้ว ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ สบายๆทุกวัน ลูกค้าโอนเงินให้ฉันเร็วมาก ลูกค้าตัดสินใจซื้อเร็วมาก ธุรกิจการงานของฉันเจริญเติบโต ฉันเปิดรับเงินทุกทิศทาง ฉันเปิดรับเงินทุกช่องทาง ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันคิดก็เป็นเงินทอง ฉันรู้สึกก็เป็นเงินทอง ฉันเป็นคนโปรดของจักรวาล ความมั่งคั่งก็คือฉัน ฉันก็คือความมั่งคั่ง เงินก็คือฉัน ฉันก็คือเงิน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันเป็นเศรษฐีพันล้านเรียบร้อยแล้ว ฉันเป็นเศรษฐีพันล้านเรียบร้อยแล้ว เงินมาหาฉันง่ายมาก เงินมาหาฉันง่ายมาก ฉันเรียกเงินได้ง่ายมาก ฉันเสกเงินได้ง่ายมาก ฉันเสกเงินเท่าไหร่ก็ได้ ทุกเวลา ตามต้องการ เงินซื่อสัตย์กับฉัน เงินรักแล้วก็รับใช้ฉัน ฉันเป็นเจ้านายของเงิน ไม่ว่าฉันจะใช้จ่าย หรือว่ารับเงิน ฉันก็ได้รับเงินเพิ่มขึ้นอีกล้านเท่า ขอบคุณ ขอบคุณ สำหรับฉัน เงินหาง่ายมาก เงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีฉันทุกวัน สำหรับฉัน การหาเงินก้อนใหญ่ เป็นเรื่องง่ายๆสบายๆ ฉันหาเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆสบายๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆสบายๆ และได้รับทุกวัน กระแสเงินสดไหลเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันนับเงินพันล้านทุกวัน เงินล้านเป็นของฉันแล้ว เงินล้านเป็นของฉันแล้ว เงินก้อนใหญ่เป็นของฉันแล้ว เงินมหาศาลทั้งหมดบนโลกใบนี้เป็นของฉันแล้ว ฉันเป็นเจ้าของเงินก้อนใหญ่ ฉันเป็นเจ้านายของเงิน ฉันเป็นผู้ควบคุมเงินตรา ฉันเป็นเทพีแห่งการเงิน สำหรับฉัน เงินหาง่ายมาก เงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีฉันทุกวัน สำหรับฉัน การหาเงินก้อนใหญ่ เป็นเรื่องง่ายๆสบายๆ ฉันหาเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆสบายๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆสบายๆ และได้รับทุกวัน กระแสเงินสดไหลเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันนับเงินพันล้านทุกวัน เงินล้านเป็นของฉันแล้ว เงินล้านเป็นของฉันแล้ว เงินก้อนใหญ่เป็นของฉันแล้ว เงินมหาศาลทั้งหมดบนโลกใบนี้เป็นของฉันแล้ว ฉันเป็นเจ้าของเงินก้อนใหญ่ ฉันเป็นเจ้านายของเงิน ฉันเป็นผู้ควบคุมเงินตรา ฉันเป็นเทพีแห่งการเงิน ฉันเป็นอัจฉริยะด้านการเงิน ฉันใช้เงิน และหาเงินอย่างชาญฉลาด สำหรับฉัน การหาเงินก้อนใหญ่ใช้เวลาไม่นาน เพราะว่าฉันเป็นคนโปรดของจักรวาล ฉันเสกเงินก้อนใหญ่วันไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ ตอนไหนก็ได้ เพราะฉะนั้น ฉันเสกเงินก้อนใหญ่ได้ทุกวัน ทุกเวลา เงินก้อนใหญ่รับใช้ฉัน เพราะฉันเป็นคนดี มีคุณค่า มีความกตัญญู และมีคุณค่าต่อโลกใบนี้ จักรวาลส่งเงินสดก้อนใหญ่ มาให้ฉันใช้จ่าย ง่ายๆ สบายๆ ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดีจากการมีเงินในบัญชีมากมาย ขอบคุณเงินที่เกื้อกูลสนับสนุนฉัน มีเสื้อผ้าดีๆใส่ มีของใช้ดีๆ มีที่ท่องเที่ยวที่ดี มีอาหารที่ดี รวมถึงมีวิถีชีวิตที่ดีด้วย ฉันกับเงินเป็นสิ่งเดียวกัน ฉันกับเงินมีพลังงานสูง ฉันรักเงิน ฉันรักเงิน สำหรับฉัน เงินล้านเป็นเรื่องง่ายมาก ฉันเป็นเศรษฐีพันล้าน ฉันเป็นเศรษฐีพันล้าน สำหรับฉัน การหาเงินเป็นเรื่องง่ายมาก ฉันได้รับเงินล้านทุกวัน ลูกค้านำเงินก้อนใหญ่ มาเข้าบัญชีฉันแล้ว ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ สบายๆทุกวัน ลูกค้าโอนเงินให้ฉันเร็วมาก ลูกค้าตัดสินใจซื้อเร็วมาก ธุรกิจการงานของฉันเจริญเติบโต ฉันเปิดรับเงินทุกทิศทาง ฉันเปิดรับเงินทุกช่องทาง ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันคิดก็เป็นเงินทอง ฉันรู้สึกก็เป็นเงินทอง ฉันเป็นคนโปรดของจักรวาล ความมั่งคั่งก็คือฉัน ฉันก็คือความมั่งคั่ง เงินก็คือฉัน ฉันก็คือเงิน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันเป็นเศรษฐีพันล้านเรียบร้อยแล้ว ฉันเป็นเศรษฐีพันล้านเรียบร้อยแล้ว เงินมาหาฉันง่ายมาก เงินมาหาฉันง่ายมาก ฉันเรียกเงินได้ง่ายมาก ฉันเสกเงินได้ง่ายมาก ฉันเสกเงินเท่าไหร่ก็ได้ ทุกเวลา ตามต้องการ เงินซื่อสัตย์กับฉัน เงินรักแล้วก็รับใช้ฉัน ฉันเป็นเจ้านายของเงิน ไม่ว่าฉันจะใช้จ่าย หรือว่ารับเงิน ฉันก็ได้รับเงินเพิ่มขึ้นอีกล้านเท่า ขอบคุณ ขอบคุณ สำหรับฉัน เงินหาง่ายมาก เงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีฉันทุกวัน สำหรับฉัน การหาเงินก้อนใหญ่ เป็นเรื่องง่ายๆสบายๆ ฉันหาเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆสบายๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ ง่ายๆสบายๆ และได้รับทุกวัน กระแสเงินสดไหลเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันนับเงินพันล้านทุกวัน เงินล้านเป็นของฉันแล้ว เงินล้านเป็นของฉันแล้ว เงินก้อนใหญ่เป็นของฉันแล้ว เงินมหาศาลทั้งหมดบนโลกใบนี้เป็นของฉันแล้ว ฉันเป็นเจ้าของเงินก้อนใหญ่ ฉันเป็นเจ้านายของเงิน ฉันเป็นผู้ควบคุมเงินตรา ฉันเปิดรับเงินทุกทิศทาง ฉันเปิดรับเงินทุกช่องทาง ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันได้รับเงินง่ายมาก เงินหาง่ายมาก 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 เงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีฉันทุกวัน เงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันเปิดรับเงินทุกทิศทาง ฉันเปิดรับเงินทุกช่องทาง ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันได้รับเงินง่ายมาก เงินหาง่ายมาก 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 เงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีฉันทุกวัน เงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันเปิดรับเงินทุกทิศทาง ฉันเปิดรับเงินทุกช่องทาง ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันได้รับเงินง่ายมาก เงินหาง่ายมาก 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 เงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีฉันทุกวัน เงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีฉันทุกวัน